สวัสดีครับผมเกียรติ วันนี้ก็นำผลิตภัณฑ์ที่ชื่อคนขี่ม้า ปาราไว้ เป็นโฉมใหม่ ที่เปลี่ยนมาจากปาราไว้ มาบำรุงหน้ายาง เนี่ยครับ ใช้ง่ายครับ แค่จุ่มพอมันมา แล้วก็ทาเหนือร่องขึ้นไปตรงนี้ครับ ประมาณ3 นิ้วมือห่างจากร่องขึ้นไปเนี่ยนะครับทาไปมาอย่างนี้ครับพอเกิดฟอง แล้วดูครับที่ผ่านมาใช้ ทุกเดือนครับความต่อเนื่องนี่คือยางอ่อน ครับดูหน้ายาง มีการเสริมเปลือกอะไรเร็วครับ ประมาณ1 อาทิตย์เปลือกก็จะนิ่ม ประมาณ1 เดือนมีการเสริมเปลือก ให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับดูการเสริมเปลือกครับ ผลงานของ คนขี่ม้า นะครับ หลายๆคน ที่ยังกังวล หรือยังไม่กล้าใช้ก็ลองเปิดใจเพราะว่ามีขนาดทดลอง ให้ทุกคนได้ เปิดใจได้ใช้กัน ขวดนี้ใช้ได้ประมาณ 1,400 ถึง 1,500 ต้นก็อยู่ประมาณ 20 ไร่ เป็นโฉมใหม่ คนขี่ม้า ครับ เนี่ยผมเปิดกรีดประมาณ2 มีด แล้วก็มาตา เพราะว่าเป็นการเรียกน้ำยาง เพราะหลายๆคนก็รู้อยู่ว่า หยุดไปหลายวันพอมากรีดมีดแรกน้ำยางจะไม่ค่อยออก มีดสองก็ไม่ค่อยออก ผมก็เลยกรีดไปประมาณ2 มีด แล้วก็ใช้ตัวช่วยคนขี่ม้าเพื่อบำรุง เพราะมันจะได้ดึง ไปใช้ เนี่ยดูครับหน้ายาง ใช้ง่ายครับแค่จุ่ม แล้วก็ตาแค่นั้นเอง เพราะว่าช่วงนี้ใบก็ร่วงเยอะ เจอสภาวะฝนตกหนักเกือบทั้งปี ใบก็เริ่มน้อยลง แต่ของผมใบยัง พอมีอยู่บ้าง เพราะว่าผมบำรุงอยู่ตลอด ใบร่วงไม่เยอะ เพราะว่าอีกไม่กี่วัน มันก็ถึงสภาวะ เขาเรียกอะไรฤดูผลัดใบ ใบก็ร่วงอีก ผมก็เลยบำรุงเพราะว่าค่าใช้จ่ายอะไรก็เยอะจำเป็นต้องกรีด หลายคนที่ ไม่มีทุนในการบำรุงก็ลองพิจารณาตัวนี้ดูครับตัวนี้คุ้มทุนครับ ต่อต้นไม่กี่บาทเองครับไม่กี่สตางค์ครับ แล้วถามว่า1 ต้น เราเอามันกี่บาท แต่เราบำรุงดีๆเห็นไหมครับหน้ายาง ไม่มีเน่าไม่มีเปื่อยเส้นดำราดำ ก็ไม่มีหน้ายุบหน้าเน่าหน้าเปื่อยอะไรก็ไม่มี เนี่ยผมกรีดไป2 มีดครับดูครับน้ำยาง จอกเบอร์ใหญ่อยู่ นี่กันนะ ไม่บำรุงมาหลายวัน เพราะว่าหยุด ฝนตกหนักอยู่ตลอด นี่ครับ โฉม ใหม่ คนขี่ม้า มีห้อยด้วยปาราไว นะครับ โลโก้คนขี่ม้า ใครที่สนใจก็ลองทักมาสอบถามได้ครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเอาไปใช้ ส่วนคนที่ใช้อยู่ตลอดก็ลองพิจารณาดู ว่า ก่อนที่จะปิดกรีด หรือว่าจะกรีดต่อ แต่ถ้าในกรณีที่ปิดกรีด ผมเสริมให้นิดนึง ในกรณีที่ปิดกรีดเราทาตรงนี้ครับทาทับร่องไปเลยครับนี่กรณีที่ปิดกรีด ทาทับร่อง เวลาเรามาเปิดกรีดใหม่ตรงนี้จะได้กรีดได้ง่าย เปลือกจะไม่กระเทาะครับบริเวณขอบตรงนี้ครับ ในกรณีที่ปิดกรีด ทาแบบนี้ครับ ในกรณีที่กรีดต่อเราก็ทาปกติครับเหนือร่องขึ้นไปประมาณ3 นิ้วมือ โอเคนะครับใครที่สนใจก็ทักมาสอบถามได้ครับ 0877734067 โอเคครับ